หลังจากจับรางวัลหาผู้โชคดีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับรางวัลใหญ่ รถยนต์ Toyota Hilux Revo Z Edition และรางวัลอื่นๆ รวมทั้งสิ้นมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะส่งมอบรางวัลใหญ่ให้กับผู้โชคดี จากแคมเปญ AIS Point ลุ้นโชค
ผมรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากนะครับที่ได้รับรางวัลจาก AIS ครั้งนี้นะครับขอยืนยันนะครับว่า AIS แจกจริงนะครับผมส่ง AIS Point ไปร่วมสนุกก็ได้รับรางวัลจริงๆครับผมกดแลกเข้ามากันเยอะๆนะครับผู้โชคดีท่านต่อไปอาจเป็นคุณเหมือนเช่นผมนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับรางวัลจากโครงการ AIS Point ลุ้นโชคในวันนี้สำหรับใครที่พลาดโอกาส สามารถติดตามข่าวสารได้ผ่าน Facebook ใน ไลน์ My AIS Application ค่ะ แล้วมาลุ้นโชคด้วยกันนะคะ
อย่ารอช้า รางวัลถัดไปเลือกลุ้นรับกระเป๋าแบรนด์เนมในฝัน Chanel รุ่นคลาสสิกจำนวน หนึ่ง รางวัล หรือจะเลือกลุ้นโทรศัพท์ Samsung Galaxy Z Flip เจ็ด จำนวน สิบ รางวัล สามารถร่วมลุ้นกันได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่แอป My AIS ยิ่งแลกมากก็มีสิทธิ์มาก เพราะผู้โชคดีคนถัดไปอาจเป็นคุณ